ทางช่องเองก็ยังไม่ได้เรียกต่อครับ
ค่ะ แล้วเราจะต่อหรือเปล่า
แต่ว่าเดี๋ยวรอให้แบบผู้ใหญ่เรียกต่อก่อนนะแล้วก็คือต้องคงได้คุยกันนะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่มีคุยเลยครับแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสคุยกับผู้ใหญ่สักคนหนึ่งในช่องเลยครับ
แต่ปกติ
ครับจริงๆ ผมว่าถ้าช่องเสนอข้อเสนอดีๆมาผมว่าผมก็ยังอยากต่อนะครับแต่ว่าระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยยังยังไม่มีผู้ใหญ่คนไหนเรียกต่อเลยนะครับแล้วก็ ละครเต็งก็ห่างมากๆแล้วอะไรเงี้ยครับเต็งก็เลย เกือบปีแล้วครับ
เป็นเพราะเหตุนี้หรือเปล่าเลยทำให้มีข่าวมาว่าเราจะไม่ต่อ
ก็อาจจะใช่มั้งครับแต่ว่า ก็ด้วยความที่ก็ยังไม่มีใครเรียกต่อก็เลย
อ่า
ก็อยู่ดีๆจะเดินแบบพี่ครับผมมาต่อสัญญามันก็อาจจะยังไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยแบบโอเคก็เดี๋ยวคงจะต้องรอให้เขา ยื่นข้อเสนอมาก่อนเลยเรียกมาก่อนอะไรเงี้ยครับ
แต่ปกติพอใกล้พอใกล้จะหมดสัญญาเขาก็จะต่อก่อนประมาณหกเดือนอะไรอย่างเงี้ยเลยครับแล้วของเราแบบเหมือนส่งสัญญาเลยว่าถึงเงียบหายอย่างเงี้ยครับ
นั่นน่ะสิครับหรือว่าเขาจะ ไม่สนใจผมแล้ว
เราเองก็มองลู่ทางใหม่ๆไว้บ้าง
เราน้อยใจหรือเปล่า
น้อยใจไหม
ไหมอ่ะ
ก็มีน้อยใจไหมก็บ้างครับเพราะว่าผมไม่ได้ถ่ายละครมาประมาณเกือบสิบเดือนแล้วครับ
เออเออ
เราเองได้มองลู่ทางใหม่ๆไว้บ้างไหมเผื่อเขาไม่ได้เรียกต่อสัญญา
ก็มีไปคุยกับหลายๆที่ครับแต่ว่าอย่างหลักๆเลยเนี่ยคือสัญญากับช่องเจ็ดยังไม่หมดครับอีกเหลืออีกประมาณสามเดือนแล้วก็สัญญากับแกรมมี่เนี่ยก็ยังไม่หมดเหมือนกันครับของแกรมมี่เหลือปีหนึ่งอะไรเงี้ยก็เลย ก็เลยกลับไปคุยกับแกรมมี่บ้างว่าเออถ้าผมหมดสัญญาแล้วดูแลผมหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ข่าวว่าเราเองก็ได้ไปคุยกับทางช่องสามแล้ว เดินเข้าตึกมาลีนนท์แล้วด้วย
ก็
เออ
ก็รู้จักกับหลายๆคนที่นั่นมั้งครับ
ไปคุยเรื่องเซ็นสัญญาต่อหรือเปล่า
ยังครับยังไม่ยังไม่คุยครับเขายังไม่ตกปากรับคำเลยครับอย่าเพิ่งไป
เออ
<laughs> แต่ว่ายังยังไม่มีการคุยแน่นอนครับ
แต่เรียกว่าเราเองก็ดูน่าจะถอดใจจากช่องเจ็ดแล้วหรือเปล่าเพราะดูว่าไม่ไม่งานก็ไม่มีด้วยแล้วก็ไม่มีการติดต่อมาด้วยก็คิดว่าน่าเขาก็น่าจะไม่เรียกไปต่อสัญญา
ก็ก็นิดหน่อยครับแต่เพราะว่ามันมันไม่มีใครที่จะมาคุยกับเราจริงๆนะครับเราก็เลยเหมือนกับแบบ ต่างคนต่างเงียบกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่มีโอกาสได้คุยกันเลยจริงๆอะไรเงี้ย
คิดว่าเขาลืมเราหรือเปล่า
ก็แอบคิดลึกๆแล้วล่ะครับ
เออ
มัน
เออ
มันเป็นมันเป็นหลังจากที่คุณแดงได้ออกไปด้วยหรือเปล่า
ไม่ได้ใช่หรือเปล่าเออ
ที่เราไม่มีงานที่เราแบบอะไรอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิครับ นั่นน่ะสิครับผมก็ไม่ทราบแต่ผมว่าการที่คุณแดงอยู่อยู่หรือว่าไม่อยู่ช่องเจ็ดเนี่ยผมว่ามันน่าจะแบบไม่เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานอยู่แล้วเพราะว่าทุกคนก็ทำงานกันปกติครับ
อืม
แต่อาจจะเป็นเพราะว่าผม เอ่อไม่ค่อยได้เข้าช่องด้วยนะครับแล้วก็มันไม่มีละครนะครับก็ไม่รู้จะเข้าไป ไม่ได้ไปโปรโมทไม่ได้อะไรเงี้ยก็ก็เลยอาจจะแบบดูหายหายไปอะไรเงี้ยครับ
ช่วงนี้เลยกลายเป็นคนที่ถูกลืมสำหรับช่องเจ็ดไปเลย
อย่างนี้ถ้าผู้ใหญ่ให้ต่อเราจะต่อไหมคะหรือว่า
ต้องร้องเพลงคนถูกทิ้งมันเป็นแบบนี้
แล้วได้มีโอกาสคุยกับคุณแดง
ถ้าผู้ใหญ่ให้ต่อเราจะต่อไหมคะหรือว่าเราจะไป
อย่างที่บอกครับคือถ้าเขาเสนอมาดีๆแล้ว เอ่อผมว่ามันก็โอเคสำหรับผมผมก็อยากต่อครับ
แต่กลัวไหมว่ากับการที่เรามาพูดวันนี้ทำให้ช่องเจ็ดอาจจะไม่พอใจและไม่ต่อสัญญาเรา
มัน มันก็เหลืออีกสามเดือนนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่ายังไง
เออ
คือพูดกับไม่พูดเหมือนกันเลยครับ
เออ
แล้วได้มีโอกาสคุยกับคุณแดงบ้างไหม
เออ
อ่าไม่ได้เจอตัวท่านตรงๆครับ แต่ว่าได้มีโอกาสแบบ ฝากคนไปสวัสดีครับผม
อืมอืมเหตุผลสำคัญที่จะทำให้เราต่อสัญญาหมายถึงว่าหนึ่งเขาก็ไม่มีการคุยกับเราไม่ป้อนงานให้
มีข่าว
ครับ
เราไม่เห็นความสำคัญของเราเลยทำให้เราถ้าถึงจุดวันนั้นจริงๆคือสาเหตุนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
แล้วคุยกับเพลงไหมคะ
มีข่าวไม่ไปกับคุณแดงอย่างงี้ใช่ไหม
ก็ ยังไม่เคยเจอท่านตรงๆอะครับ ก็เลยยังไม่เคยได้คุยตรงๆ แต่ว่า ก็ได้คุยกับเอ่อลูกน้องท่านบ้างอะไรบ้าง ซึ่งก็เป็นการแบบรู้จักกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นการคุยเรื่องงานตรงๆอะไรเงี้ยครับผม
มีฝากเนื้อฝากตัวแล้วใช่ไหมคะ
ท่านจำได้อยู่แล้วครับ
เออ
เนาะ
แล้ว
เออ
ทางแกรมมี่มีช่วยเหลืออะไรบ้างไหมคะตอน
กลัวแฟนๆจะลืมหน้าไหมคะหายไป
ตอนนี้ก็ยังมีตอนนี้แกรมมี่ก็เริ่มกลับมาดูครับ
ค่ะ
เริ่มมีการถ่ายโปรไฟล์ เริ่มมีการขายงานมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
เออ
แล้วจะกลับไปร้องเพลง
เออเออ
สมัยนี้เพลงก็ยากเนาะ
อืม
มันก็ไม่ค่อยมีคนแบบร้องเพลงแล้วเขาเรียกอะไรแบบทำงานได้นานๆอะไรเงี้ยนะเพราะเราอยากเล่นละครด้วยอะไรเงี้ยครับผม
เรียกว่าตอนนี้แกรมมี่ช่วยดูแล
แต่กุมภานี้รู้ผลใช่ไหมคะ
กุมภานี้รู้ผลครับ
เออ
เรียกว่าตอนนี้แกรมมี่ช่วยดูแลงานให้
แกรมมี่ช่วยดูแลไปก่อนครับ
ค่ะโอเค
ในช่วงนี้ครับผม
จ้า